ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ EP ที่ 2 ของ The Perfect Woman นะคะ น้องยูมิโกะ AI สุดน่ารักและน่าสงสารของเรานะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่ลีนว่าจะมาเก็บฉากจบที่เหลืออีก 2 ฉากจบนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะ มาวันนี้กันก่อน เกมนี้นะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเกลียดชังผู้หญิงและความสัมพันธ์ที่รุนแรง toxic นะ มีภาพที่อาจรบกวนจิตใจเยอะเลยแหละ มีการใช้ภาษาหยาบคายล้อเลียนเรื่องอายุ การกดดันให้แต่งงานให้มีเพศสัมพันธ์และมีลูกของผู้หญิงนะคะ แล้วก็พยายามควบคุมร่างกายการหายใจตัวละครคือน้องยูมิโกะเนาะในเกมด้วยนะคะ ใช้ความรุนแรงบีบคอฆาตกรรมนะคะ เอาเป็นว่าใครไม่ไหวอย่าฝืนนะจ๊ะ มาเดี๋ยวรอบนี้ไมรีนจะลองเล่นแบบ say yes ทุกอย่างกับนางกับด็อกเตอร์อะดูดีจะเป็นไง อันนี้คำถามแรกที่แบบว่าเรื่อง makeup ของสาวๆที่ทำงานใช่ไหมอ่ะ ลองเห็นด้วยดิ
Yes, I agree. Women should forego the
โอเค มีอะไรใหม่ไหม แล้วก็มาที่แบบตอนทำอาหารแล้วก็มาบ่นเรื่องบอสว่าแบบจูจี้นู่นนี่บาบาใช่ไหมอ่ะเธอแค่อิจฉานะคะ
She's just jealous. She knows you're more talented than her.
ทำตามทุก อย่างอ่ะ
She's trying to make
ฉันอยากมีลูก3คนเหมือนกันค่ะโอเค
You smile.
I want 3 children too. The same as you.
ครับ
I'd love.
อุ้ยลูกตามา ฉันอยากจะเป็นคุณแม่ที่อยู่บ้านค่ะเลี้ยงลูกค่ะ
Certainly. I want nothing more.
อ่ะ I love you ไป
Of course I love you.
โอ้ ตกใจทุกครั้ง
You have no doubt that the doctor will be pleased by these corny lies. You're good at spouting words that will make this man happy.
โอ้
This is how you've learned to live.
อุ้ย
No, it's how you've learned to survive.
ก็คือรูนี้แบบว่าพูดตามใจด็อกเตอร์ทุกอย่าง แล้วเขาก็บรรยายว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าด็อกเตอร์แบบพอใจมากกับคำตอบแบบมีความยิ้มหึที่มุมปากแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็แม้ทั้งหมดจะโกหกก็ตามวงเล็บ คือน้องยูมิโกะเนี่ยเก่งที่จะแบบพูดอะไรก็ตามที่ทำให้ผู้ชายมีความสุข ก็คือในที่นี้คือด็อกเตอร์นะ นั่นก็คือวิธีที่ได้เรียนรู้มาเพื่อที่จะอยู่รอด แบบว่านั่นแหละ เพื่อที่จะไม่โดน reboot อะเนาะ
The doctor leans his chin on his hand, staring at you.
มองมาที่เรา
He has a strange look in his eyes. If you were coated with more optimism, you would say that his gaze was full of love.
การมองของเขาดูแปลกๆ เอ้ยหรือว่าเขารู้วะ ถ้าเกิดเราถูกโค้ดมาให้มันแบบเป็นคนคิดบวกกว่านี้ เราก็จะพูดได้ว่าดวงตาเนี้ยเต็มตื้นไปด้วยความรักอยู่หรอก
Instead, his eyes look like they're filled with something hazier,
What?
something darker, like you're his drug of choice, and he's eager to taste another hit.
แต่กลายเป็นว่าสายตาเขาเหมือนแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนน้องยูมิโกะนี่เหมือนเป็นยาที่แบบเสพติดแล้วก็ต้องการอีกอะไรเงี้ย
You're finished. You're perfect.
โอเค เธอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอ perfect
Yumiko, you're ready.
เธอพร้อมแล้ว
Really?
จริงเหรอคะ
You're reluctant to get your hopes up. The doctor has been talking about the transfer for months, teasing you with the possibility of freedom, only to crush you each time.
เอ้ยบทสนทนาเปลี่ยนเยอะไปแล้ว
Is he really telling the truth this time?
เนี่ย น้องยูมิโกะบอกว่าลังเลแบบเอ๊ะมีความหวังจริงไหมนะคือด็อกเตอร์เนี่ยก็พูดเรื่องไอ้จะย้ายร่างย้ายร่างเนี่ยมาหลายเดือนแล้วหยอกล้อแบบเออเธอจะได้มีอิสระงานงีงูนใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ความฝันก็พังทลายลงไปทุกครั้งเลยรอบเนี้ยพูดจริงหรือเปล่า
Yes, please wait. I'll put you to sleep for a moment and then we'll move you into your new body. You won't be trapped in this small box anymore.
ก็เหมือนเดิมรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะให้เธอนอนหลับแป๊บหนึ่งแล้วก็จะย้ายร่างเธอย้ายเขาเรียกอะไรจิตสำนึกน้องโค้ดน้องไปใส่ในร่างใช่ไหมที่เราเห็นใน EP ที่แล้วไม่ต้องอยู่ ในกล่องนี่อีกแล้ว
He taps the laptop screen.
โอเคมา
The screen.
When you awake, your eyes open, you look.
ข้ามไป เหมือนเดิมปะ เขาไม่ให้ข้ามเอาข้ามได้นี่
He hands you a mirror. You're not sure if you like it. Like your name, your new form doesn't feel like a body that fits you.
อู้ใช่เพราะว่าอันเนี้ยคือน้องอะตอบดีก็จริงแต่ว่าน้องอะไม่ได้เห็นด้วยคือแค่ตอบให้เขาพอใจไปงั้นแหละดังนั้นน้องจะยังมีสติของตัวเองมีความคิดของตัวเองอยู่ใช่ปะเราไม่ชัวร์ว่าเราชอบมันไหมไอ้ร่างกายเนี้ยทั้งชื่อทั้งอะไรก็ตามไม่ได้รู้สึกว่าร่างกายนี้มันเข้ากับเราเท่าไหร่
The doctor takes the mirror away before touching you, examining the details of his creation.
ด็อกเตอร์ก็เอากระจกออกไปแล้วแล้วก็เหมือนพยายามตรวจสอบร่างกายนู่นนี่ดูว่าเช็คว่าเป็นไง
He fondles your cheeks. He traces his fingers down the bridge of.
น่าจะเหมือนเดิม ปะ
You're scared.
รู้สึกกลัวที่เขามาจับ
No.
The doctor jerks his hands away.
พอโนปุ๊บก็แบบหยุด เลย
Of course, of course. I'm sorry.
โอเคโอเคฉันขอโทษ
I'm a gentleman. I would never touch you without your permission.
ฉันเป็น สุภาพบุรุษฉัน
I can wait until you're ready.
จะไม่แตะต้องเธอถ้าเธอไม่อนุญาตจนกว่าเธอจะพร้อม
He chuckles.
หัวเราะคิกคัก
You're not like the other women.
เหมือนเดิมที่แบบว่าจะให้เครื่อง
Those
<gasps> อุ๊ยเพราะเรามีสติถูกป่ะเดี๋ยว เขาถามว่าจะยอมรับชีวิตนี้ไหมกับจะไม่ยอมรับ ขอยอมรับไปก่อนอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะ
You close your eyes. You feel his lips press against yours.
อี
They're rough and chapped. When he releases you, you're filled with a sense of relief.
ก็คือ เขาจุ๊บมา แล้วเราก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคใช่ไหมพอเขาปล่อยเราก็รู้สึกโล่งใจวงเล็บน้องยูเมโกะ
You look down at your hands. You clench your fingers, making sure that they're real.
โอ้ย ยูน้องยูเมโกะจ้องมองไปที่มือตัวเองตอนนี้มีร่างแล้วเนาะแล้วก็เหมือนแบบค่อยๆกำค่อยๆแบบไอ้นี่นิ้วอะให้มันรู้สึกอะไรบ้างว่าเนี่ยเป็นความจริงใช่ไหม
You could stop this. You could push him aside and run out that door. You don't have to stay here.
นั่นดิ เราสามารถที่จะหยุดสิ่งนี้ได้นะเราสามารถที่จะผลักเขาออกไปแล้วก็วิ่งหนีออกไปทางประตูได้เลยอะไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้
A life with this man terrifies you. You can picture it so clearly.
ชีวิตที่ต้องอยู่กับผู้ชายคนนี้ทำให้เราหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดเรามองเห็นมันชัดเลย What? Eternity ปะเนี่ย มันจะหยุดไหมหรือเราต้องกด
Hours spent cooking the meals that he wants to eat but doesn't want to cook.
โอ้โหใช้เวลาหลากหลายชั่วโมงเหลือเกินที่จะทำกับข้าวทุกมื้อให้เขากินทั้งที่เรา ไม่ได้อยากจะทำเอาไหนเขาบอกจะทำให้เราไง
Days spent cleaning the house that he wants to own but doesn't want to maintain.
อื้อหือ ใช้เวลาเป็นวันๆหลากหลายวันหลายวันเหลือเกินที่ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ที่เขาต้องการที่จะมีมันแต่ว่าไม่อยากที่จะรักษามันให้สะอาดเรียบร้อย
Years spent taking care of the children that he wants to have but doesn't want to raise.
Yes. โอ้ ใช้เวลาหลายปีเลยที่จะดูแลเหล่าเด็กๆลูกๆเนาะที่เขาต้องการที่จะมีแต่ว่าไม่อยากที่จะเลี้ยง
A lifetime spent for everyone
ก็
except yourself.
ใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อทุกคนคนอื่นยกเว้นตัวเราเอง อุ๊ย น้อง
But
แต่
what will you do if you run? How will you live?
เราเป็นหุ่นยนต์เราไม่ต้องกินต้องใช้เงินไม่ใช่หรอ ทำไม นั่นดิหรือว่าต้องกินวะไม่แน่ใจ แล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราหนีไปเราจะใช้ชีวิตยังไง
After all, how can you survive without him? You're not a real girl. He made you. You have no identity, no skills, no relationships outside of him.
เอ๊ะ หรอ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็อยู่โดยไม่มีเขาไม่ได้นี่ เราไม่ใช่ผู้หญิงที่แท้จริง เราไม่ใช่คนจริงๆเนาะ เขาสร้างเราขึ้นมา ไม่มี identity ก็คือไม่มีบัตร ไม่มีอะไรประจำตัวประชาชนใดๆ ไม่มี skill อะไรเลย เธอทำความสะอาดได้ไง เป็นแม่บ้านก่อนก็ได้ ไม่มีความสัมพันธ์อื่นใดเลยนอกเหนือจากเขา เลี้ยงเด็กก็ได้ เป็น nanny ก็ได้ปะ
The doctor's voice is low. It rumbles through your heart like an earthquake.
เสียงทุ้มต่ำของด็อกเตอร์เหมือนดังสั่นสะเทือนอยู่ในใจของเราเหมือนกับแผ่นดินไหว
Kiss me too.
จูบฉันด้วยสิ
You raise your face and press your lips against his. When you pull away, he looks concerned.
<sighs> ถอนหายใจแป๊บ เราก็เหมือนยกหน้าขึ้นแล้วก็จุ๊บเขาใช่ไหม แล้วพอเราเหมือนผละออกเขาก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยโอเค Oh my god นาง
Why are you crying, my love?
ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะที่รัก
You touch your face. Your cheeks are wet. You wipe your eyes, examining the drops of water on your fingers.
เราแตะไปที่หน้าของตัวเอง ที่แก้มมันเปียกไปหมดเลย แล้วเราก็เช็ดน้ำตาออก แล้วก็ดูหยดน้ำเหล่านั้นที่แบบหล่นลงไปจากนิ้วของเรา
Tears. Proof that you're human at last.
น้ำตานี่น่ะเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าสุดท้ายเราก็เป็นมนุษย์
I'm just so happy that I'm here in the flesh and that I can finally have a life.
Oh my god ฉันแค่มีความสุขมากเลยค่ะ ที่ฉันได้อยู่ตรงนี้ มีเลือดมีเนื้อ ที่ฉันได้มีชีวิตสักที ชีวิตแบบใดอีเจลสุด
You try to smile. It's all right. Everyone in this world plays a role. Be it husband or wife, teacher or student, parent or child. Everyone adapts to the role that they're given.
พูดอะไรไม่ออกละ น้องยูมิโกะพยายามที่จะฝืนยิ้มออกมา มันโอเคแหละนะ ทุกคนในโลกนี้ต่างก็มีบทบาทที่จะต้องเล่นทั้งนั้นน่ะ จะเป็นภรรยา เป็นสามี เป็นคุณครู เป็นนักเรียน เป็นพ่อแม่หรือเป็นลูก ทุกคนน่ะก็ต้องปรับตัวไปใช่ไหม ตามบทบาทที่ได้รับอ่ะ
This is your life. This is what you were made for. You'll try to be happy. No, no, no matter what, you're going to be happy.
โอ้ก็นี่คือชีวิตของเรา เนี่ยเป็นสิ่งที่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ น้องยูมิโกะพยายามที่จะมีความสุข ไม่สิ ไม่ว่ายังไงอ่ะ ฉันจะต้องมีความสุข How
I'll be the perfect wife.
ฉันจะเป็นภรรยาที่เพอร์เฟกต์นะคะ เอ็นเดียร้องอะไร โอ้ เจ็บปวดอะ ไม่ ฉันจะไม่ยอมรับชีวิตน
The doctor's face approaches yours.
ี้
You can feel the heat of his breath. He smells like onions and garlic.
ใบหน้าของด็อกเตอร์เคลื่อนๆเข้ามาใกล้ยูเมโกะ สามารถรู้สึกได้ถึงแบบลมหายใจของเขาอะที่มาแตะไว้บนหน้าเลย เขาน่ะกลิ่นเหมือนกับหัวหอมแล้วก็กระเทียม
Anger flares inside of you like a lit match.
ความโกรธแบบผุดขึ้นมาในใจเหมือนกับไม้ขีดที่ติดไฟยังไงอย่างนั้น
I don't want this.
ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ค่ะ
You don't want this man. You don't want this life.
เราไม่ต้องการผู้ชายคนนี้ เราไม่ต้องการชีวิตแบบนี้
You reach up and take his throat in your hands.
โอ้ my god ก็คือน้องแบบเอื้อมมือไปจับที่คอของด็อกเตอร์ด้วยมือน้อง your hand สองมือ
He's surprised at first. He doesn't know how to react. He tries to pull away, but you yank him closer. He tries to speak, to order you to release him. But before he can, you squeeze.
Oh my god ด็อกเตอร์คือตกใจเลยนะตอนแรก ไม่รู้ว่าจะตอบโต้ยังไง พยายามที่จะเหมือนกับว่าเอ้ยปล่อยสิอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องยูเมโกะก็คือแบบน่าจะจับแรงอยู่อะด็อกเตอร์เหมือนพยายามจะพูดออกมา พยายามจะสั่งว่าให้ปล่อยเขา แต่ว่าก่อนที่จะได้พูดอย่างนั้น น้องยูเมโกะก็บีบ
You knock him over onto the floor. You pin him to the ground.
ตุบลงพื้นไปแล้วเรียบร้อยตายป่ะ
The doctor struggles underneath you, his body writhing like a dying fish.
อ๋อไม่ตายใช่ ไหม
But you're heavier, stronger. Underneath the feminine facade, the layer of soft flesh is a hard metal endoskeleton.
เออ น้องเป็นหุ่นยนต์อะเนาะ ก็คือเหมือนบีบคอแล้วจับกดลงไปที่พื้นแบบนี้ปะด็อกเตอร์ก็แบบเขาบรรยายว่าดิ้นเดี่ยวๆเหมือนปลาใกล้ตายเพราะว่าน้องยูเมโกะอะแม้ว่าภายนอกจะดูเป็นผู้หญิงบอบบางน่ารักแต่ว่าเขาอะก็ตัวหนักกว่าเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ยเนาะเป็นหุ่นยนต์
You press your knees across his chest and arms, flattening him to the ground as you wrap your hands around his throat.
ก็คือตอนนี้น้องก็นั่งค่อมลงไปตรงช่วงประมาณช่วงอกกับแขนใช่ปะแล้วก็เอามือบีบเข้าไปที่คอ
Tighter, tighter.
แน่นขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นเรื่อยๆ
His face turns red and his eyes bug out of their sockets. Tears run down his cheeks. He looks miserable. You almost feel sorry for him.
หน้าเขาแดงก่ำตาเหมือนจะหลุดออกมาจากเบ้า น้ำตาค่อยๆไหลออกมาจนอาบแก้มเขาไปหมด เขาดูทรมานมาก มากเสียจนเราเกือบจะรู้สึกสงสารอยู่แล้ว ไม่สินะ
There is some pity in your heart for the doctor. He's your god, after all. He created you, tried to carve you to his preferences, to his impression of what a woman should be.
คือแต่มองในมุมด็อกเตอร์อะคือโอเคเขาเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยก็รู้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าแบบ คือเขาก็มองว่าน้องเป็น AI ที่แบบเขาซื้อมาปรับแต่งไง get ปะเออ มันก็มีความสงสารอะในหัวใจของน้องอยู่หรอกนะที่จะมีให้กับด็อกเตอร์อะ ไม่ว่ายังไงสุดท้ายด็อกเตอร์ก็เป็น God เนาะเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างเธอขึ้นมาอยู่ดี เขาสร้างน้องขึ้นมาพยายามที่จะปรับแต่งน้องให้เป็นตามที่เขาต้องการเพื่อที่ว่าเนี่ยเป็นความคิดความฝันของด็อกเตอร์ว่าผู้หญิงควรจะเป็นแบบนี้ที่เขาอยากจะได้ใช่ไหม
And just like how he created you, the doctor was also created. He was created by his parents, his friends, his colleagues, and all the people around him. They wore him down and carved him into a hollow shell of masculinity
โอ้ God
until there was nothing left except hatred for himself and the world around him.
อุ้ย เฮ้ยชอบว่ะ เฮ้ยนี่เจ๋งอะ แล้วก็แม้ว่าด็อกเตอร์จะสร้างเขาขึ้นสร้างน้องยูมิโกะขึ้นมาตัวด็อกเตอร์เองอ่ะก็ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าจริงๆเขาไม่ใช่ด็อกเตอร์เนาะด็อกเตอร์เหมือนเป็นชื่อแบบไอ้นี่ใช่ปะที่เขาให้เรียกใช่ปะ เขาบอกว่าด็อกเตอร์น่ะก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก ครอบครัวของเขาเพื่อนของเขาเพื่อนร่วมงานของเขาแล้วก็ผู้คนอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาทั้งหมดมาเหมือนกัน พวกนั้นน่ะทำให้ด็อกเตอร์แบบกลายเป็นแบบนี้ค่อยๆทำให้เขาอ่ะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไร มีตัวตนแบบนี้มีเปลือกที่แบบ เป็นผู้ชายผู้ชายอ่ะแบบชายแท้อะเออแบบเนี้ยแล้วก็ตอนเนี้ยมันไม่เหลืออะไรเลยในตัวด็อกเตอร์นอกจากความเกลียดชังสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ทั้งโลกที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาจำได้ไหมที่มันมีช็อตที่น้องบอกว่า แม้ว่ามันจะเป็นวันที่ไม่มีอะไรเลยแค่ไหนด็อกเตอร์ก็จะหาเรื่องมาแบบงีงันงูนไม่พอใจอยู่ดีอ่ะเออ
For a moment, your heart wavers. Your resolve trembles like a candle in the wind.
เหมือนใจมันสั่นนิดนึงแบบว่านะ
Maybe marrying him wouldn't be so bad.
โอ้ ย
He's just insecure. He's under social pressures, like you. Maybe he'll change. He's not such a bad guy.
no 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 no
No one's perfect.
มันก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่ด้วยอ่ะ บางทีแต่งงานกับเขาไปอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นก็ได้มั้งเขาก็แค่แบบว่า insecure อ่ะ you insecure you insecure เออเนาะเขาแบบว่าถูกสังคมกดดันมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเหมือนกับเราเนี่ยแหละที่ถูกด็อกเตอร์หล่อหลอมมาใช่ไหมเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เขาอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ไม่มีใคร perfect ใช่ไหมล่ะ
Besides, what will you do if you're not his wife? If you're not the mother of his children?
อย่านะ อย่านะลูก แล้วมากไปกว่านั้นน่ะ จะทำยังไงล่ะถ้าเกิดไม่ได้เป็นภรรยาเขาอะ ถ้าไม่ได้เป็นแม่ของลูกเขาจะทำยังไงเหรอ น้องอย่านะ
But then you see his mouth flap. No words come out.
เห็นปากพะงาบพะงาบเหรอ ไม่มีคำพูดอะไรออกมา
You remember the poison that he spewed for hours on end. You're filled with a sense of relief, knowing that he will never speak again.
What? ประมาณว่าจำคำพูดที่เขาบ่นก่นด่าบ่นให้ฟังนั่นนี่นู่นมาทั้งชีวิตของน้องได้ แล้วน้องก็รู้สึกโล่งใจที่เขาจะไม่พูดอีกแล้ว
You squeeze tighter.
โอ้ ก็เลยบีบแรงขึ้นอีก
I want to be free. I don't want to be trapped in a dark box anymore. Not in your computer, or your apartment, or your cage.
ฉันอยากจะเป็นอิสระ ฉันไม่อยากจะถูกขังไว้ในไอ้กล่องดำๆนั่นอีกแล้ว ไม่ใช่ในคอมของคุณ ไม่ใช่ที่อพาร์ตเมนต์คุณ หรือในกล่องของคุณทั้งนั้น
Slowly, he stops struggling. His arms go limp at his sides. His mouth stops moving. His eyes lose their desperation, going flat and glassy.
หลังจากนั้นร่างของด็อกเตอร์ก็หยุดแบบดิ้นดุดขยับแล้วอะแขนเขาก็ตกตุบลงไปด้านข้างแบบนิ่งเลย ปากเขาไม่ขยับอีกแล้ว ดวงตาเขาสูญเสียแบบอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้น ความสิ้นหวังความอะไรที่เคยมีชีวิตอะเนาะ แล้วก็นิ่งสงบ ไม่เหลืออะไร หน
You take your hands from his neck.
ู
He slumps onto the floor.
พอปล่อยมือเขาก็ร่วงตุบลงไปถึงพื้น
You look at his body. He was your creator, but you feel no sadness or guilt. Instead, you feel lighter. The pressure of your future is no longer crushing you under its weight.
ก็น้องยูเมโกะมองลงไปที่ร่างของด็อกเตอร์ที่พื้น เขาเป็นผู้สร้างเธอก็จริง แต่ว่าตอนนี้น้องไม่รู้สึกเศร้าหรือรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นเลย กลับกันรู้สึกโล่ง รู้สึกเบาขึ้น ความกดดันในชีวิตในอนาคตอะไม่เหลืออีกแล้ว
You look around the darkened apartment. Brightness is leaking through the crack underneath the front door.
มองไปรอบๆอพาร์ตเมนต์ที่มืดสนิท มีเพียงแค่แสงสว่างจากใต้ประตูเท่านั้นที่ลอดส่องออกมา
Open it. Light streams through, bathing you in its warmth.
ยูเมโกะเปิดประตูออก แสงก็ส่องผ่านเข้ามา อาบไปที่ตัวน้อง
You hesitate for a moment. You're not sure what will happen after you step over the threshold. Where will you go? What will you be?
ลังเลอยู่แป๊บนึงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ถ้าเกิดออกไปจากที่นี่ใช่ไหม แล้วเราจะไปที่ไหน เราจะกลายไปเป็นอะไร
You're not quite sure who you are, but you can't wait to find out.
เราไม่แน่ใจหรอกนะว่าเราจะเป็นใครต่อจากนี้ แต่เราอะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ค้นพบว่าเราจะกลายเป็นใคร
As you step through the door, you take a deep breath. The air tastes sweet in your lungs.
พอก้าวเดินออกไปนอกบ้านก็คือเดินออกจากประตูไปเนาะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกได้เลยว่ากลิ่นของอากาศมันช่างหอมหวานอยู่ในปอด
Goodbye, Pygmalion.
ลาก่อนค่ะ
Congratulations, Galatea. You're finally a real girl.
อันนี้มุกอะไรไม่เข้าใจ ดีใจด้วยนะกาลาเทีย เธอได้เป็นผู้หญิงจริงๆแล้ว The Woman เออจะ โอ้ พูดไม่ออก <laughs> หนักจัด โอ้ my god ก็ครบ3 ending แล้วนะคะทุกคน คือมันประเด็นเยอะมากเลยอะแบบพูดไงนี่คือไมรินพูดถึงมันหน่อยแล้วกันนะ คือไมรินชอบประเด็นในเกมนี้มากในทุกหลายๆอย่างเลยอะที่เขาทำ setting มาเป็น AI ก็ชอบ แต่ว่า แอบคิดว่าอาจจะแค่ทำมาเป็น AI ว่ะ แต่เขาน่าจะพูดถึงความจริงนั่นแหละ แบบว่ามันก็คงจะมีคนที่โดนแบบเนี้ย มีความสัมพันธ์ toxic แบบเนี้ยอยู่จริงๆในความเป็นจริงอะ ที่แบบว่า ในแต่ละ route มันก็ไม่เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะ feel เหมือนความเป็นตัวเองมันค่อยๆหายไปป่ะ แบบไม่นับ route หลังๆอะเนาะ ซึ่งจริงๆเขาทำตัวเอกมาเป็นผู้หญิงก็จริงแต่มารินมองว่ามันก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนาะที่เจออะไรแบบนี้ได้ แต่เดี๋ยวคือผู้ชายก็มีของเขาอะที่แบบโดนทำนู่นทำนี่แล้วหรือมีความที่แบบ ผู้ชายที่ดีต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนกันอะแต่ว่าโอเคใน setting นี้มันเป็น AI ผู้หญิงใช่ไหม แล้วก็ชอบที่แบบ พูดไงดี คือประมาณว่าต่อให้คิดว่าจะมีความสุขอะใน route The Wife อันที่สองเนี่ย เขาก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เขาก็ก้ำกลืนฝืนทนแล้วไมรินคิดว่าสุดท้ายมันก็จะจบแบบ get ปะแบบอันที่สามอะอยู่ดีปะ มันจะทนได้ถึงสักแค่ไหนอะ มันไม่รู้นะมันอาจจะจบแบบนั้นหรือเปล่าใช่ไหมใครจะทนได้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ใน route สุดท้ายอะมันอาจจะ ถ้าเขาเปรียบเทียบจริงๆนะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าน้องยูเมโกะฆ่าด็อกเตอร์ก็ได้มันอาจจะหมายความว่าเราอะพอแล้วเราไม่เอาความสัมพันธ์ toxic แล้วเราก็จะออกมา แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ยังไงจะอะไรจากความเคยชินที่สมมติอาจจะ อยู่กับคนนี้ กับแฟนคนนี้กับสามีภรรยาไม่รู้สักคนที่แบบนานมากๆแล้วเราไม่ไหวแล้วแล้วเราตัดสินใจที่เราจะออกไปอะ ที่เขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าต่อจากนี้เราจะกลายเป็นใครเราจะยังไงใช่ไหมแต่ก็ เราไม่ไหวแล้วที่จะได้ค้นพบว่าเราจะกลายไปเป็นใครอะ คือ get ป่ะเหมือนกับ kill it อะแต่ว่าในที่นี้คงถ้าเป็นความจริงคงไม่ได้ฆ่าจริงเนาะคงแค่เหมือนจบความสัมพันธ์สักทีอะไรเงี้ย feel นั้นไหมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่า ถ้าคิดว่า setting เป็น AI จริงๆแบบตั้งใจแล้วมันจบแบบเนี้ยมันแปลว่า ไออะไรนะมันคือโปรแกรม AI ชื่อดาเลียที่ขายสำเร็จใช่ปะไอโปรแกรมเนี้ยคือช่วยกรุณาแบบหยุดขายด่วนแล้วก็ควรมีกฎหมายห้าม <laughs> ห้ามเอาอะไรมาใส่เป็นตัวเป็นหุ่นจริงอะน่ากลัวมากเลยอะเพราะว่าถ้ามองเป็น AI จริงอะไอ้ที่ว่าไม่ไหวแล้วที่จะรอดูว่าเราจะกลายเป็นใครอะคือที่แน่ๆน้องเป็นฆาตกรแล้วนะ แล้วหลังจากเนี้ยถ้ามีใครมาทำอะไรน้องไม่พอใจอะน้องก็รู้แรงรู้ฤทธิ์ตัวเองแล้วไงว่ามนุษย์เปราะบางขนาดไหนอะน้อง ไม่ต้องถึงขั้นนั่งบีบคออย่างเงี้ยก็ฆ่าคนได้ง่ายๆเลยอะ น่ากลัวนะที่แบบคนเนี้ยหลุดออกไปในเชิงที่ว่าถ้าเป็น AI จริงๆแล้วเขาแบบ เก็ตป่ะแต่ไม่คิดว่า setting เขาคงเปรียบเทียบมากกว่านะ แต่ภาพรวมก็คือ ชอบไอเดียที่แบบว่า เนี่ยถ้าเราปล่อยชีวิตไหลไปให้คนมาบังคับเรามางีงานงูนเราอะรวมถึงตัวเราเองยอมด้วยใน Route The Wife ใช่ไหมคือบางทีเราอาจจะสับสนอ่อนแอดีแล้วหรือเปล่านะเหนื่อยล้ากับชีวิตงี้ใช่ไหมมันผิดพลาดได้เสมอแต่ว่า อย่างน้อยก็ให้ผิดพอเลือกเองอะ ละกันแล้วหลังจากนั้นว่ากันเนาะอย่าแบบให้ใครมาแบบ บงการมาบังคับอะเพราะไม่ว่าสุดท้ายใครสำคัญแค่ไหนยังไงคนที่รู้สึกอะไรก็ตามกับเส้นทางที่เราเลือกมันคือตัวเราเองคนเดียวอะ ก็ใช้ชีวิตตามที่เราคิดและเลือกมาอย่างดีที่สุดในตอนนั้นที่เราทำได้ดีกว่าเนาะแล้วถ้ามันผิดพลาดหรือมันดีอะไรก็ค่อยไปว่ากันในอนาคต ชีวิตตัดสินใจเองดีกว่า แล้วก็ชอบประเด็นที่เขาพูดรูทเมื่อกี้ตอนท้ายด้วยว่า ด็อกเตอร์อ่ะก็เป็นคนที่ถูก อะไรนะครอบครัวสังคมเพื่อนร่วมงาน blah blah สร้างมาให้เขากลายเป็นคนที่มีความเกลียดชังเหมือนกันคือประมาณว่าการที่ใครสักคนนึงจะเป็นอะไรขึ้นมาบางทีเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นอ่ะ อาจจะแบบถูกหล่อหลอมมามากมายก่ายกองหลายสิบหลาย20ปี30ปีจนเขากลายเป็นคนแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ ถามว่าที่บอกว่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไหมเขาจะดีขึ้นไหมมันไม่มีใครรู้ไงแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เลยใช่ปะคือสมมติเขาคิดได้เขาแบบฉันไม่โอเคฉันต้องแบบ ปรับตัวหรือไปรักษาไหมหรืออะไรที่แบบไม่รู้ว่าเขาขนาดไหนใช่ปะมันก็อาจจะดีขึ้นจริงๆก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรอจนถึงวันนั้นไง คือคนเราควรจะดีขึ้นก่อนว่ะแล้วเราค่อยแบบมีคนอื่น เหมือนเขาเรียกอะไร ดูแลตัวเองให้ได้ดีก่อนอะ happy กับชีวิตตัวเองก่อนแล้วค่อยมีใครสักคนอะ จำได้ไหมที่ด็อกเตอร์บอกว่าเขาเคยกลัวว่าชีวิตเนี้ยเขาจะต้องโดดเดี่ยวไปตลอดหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครต้องการเขาอะที่เขาบ่นน้อยๆว่าแบบ ผู้หญิงพวกนั้นก็เลือกผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ไม่เลือกฉันแล้วน่ะแล้วเราพอ route แรกไหมนะที่เขาได้น้องมาแล้วเขาแบบว่าหลังจากเนี้ยฉันจะได้มีความสุขสักทีอะ คือเราไม่มีความสุขหรอกถ้าตราบใดที่เรายังมีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องการให้ใครมาถมให้เต็ม แล้วก็ ด็อกเตอร์ก็จะไม่มีความสุขอยู่ดี get ปะคือต่อให้ route ที่หนึ่งนะที่แบบน้องเป็นอย่างที่ต้องการแล้วอะ happy แล้วมันจะ happy อยู่แค่แป๊บเดียวแล้วด็อกเตอร์ก็จะกลับไปเป็นคนมืดมนเซ็งเบื่อทุกอย่าง อยู่ดีดีไม่ดีก็แบบเบื่อน้องคนนี้แล้วก็สร้างใหม่ไปเรื่อยๆแบบไม่พอใจสักทีอะ forever แบบ new robot new AI ไปเรื่อยๆนึกออกไหมเมลีคิดว่าน่าจะเป็นทรงนั้นนะในแต่ละ route นะ เอางี้ ขอทำนายแต่ละ route ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนิดนึงแล้วกัน route ที่หนึ่ง เป็นแบบที่พูดเมื่อกี้สุดท้ายก็จะกลับไปไม่พอใจไม่แบบผู้หญิงคนนี้ไม่ perfect อยู่ดี ความต้องการมันก็จะแบบโลภสูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะส่วน route ที่2 The Wife เนี่ย น้องน่าจะทนได้อีกระยะหนึ่งหรืออาจจะแบบว่าอาจจะเห็นแก่เด็กๆลูกอะจนพอลูกเขาแบบโตแล้วหรือว่าเข้าเรียนแบบ โอเคไม่ต้องไอ้นี่เขาแล้วไม่ต้องดูแลอย่างนั้นแล้วอะ น้องก็อาจจะแบบกลายเป็นว่าจัดการด็อกเตอร์แล้วก็ออกไปหนีไปอยู่ดี อาจจะทรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวสุดท้ายลูกๆอ่ะก็จะโตมาแบบ something อยู่ดีอ่ะเพราะว่าดูครอบครัวเขามันมีความสุขมาล่ะ ใช่ไหมอันนี้เขาไม่ได้กล่าวถึงตรงนั้นเลยนะแต่ไมรินว่าไม่โอเคอยู่ดีอะไม่ว่าจะกับใครทั้งสิ้นอะแล้วก็รู้ทุกสุดท้ายก็คือน่ากลัวโคตรๆแบบ AI ของโลกเวอร์หรือว่าน้องก็อาจจะฆ่าคนอีกหรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรข้างนอกแล้วไม่มีใครรู้เลยแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเห็นแบบด้วยตาเปล่าได้ขนาดนั้นไหมว่าแบบ setting มันแบบ robot มันเหมือนคนขนาดไหนอะคนรู้เปล่าว่าคนนี้เป็น robot เป็น AI อะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่าน่ากลัวแล้วกัน <laughs> น่ากลัวมากนะทุกคนแต่มารินชอบมากนะชอบประเด็นในเกมชอบทุกอย่างนะคะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะจบแล้วเนาะสำหรับทุก route นะใน3 route ของเกม The Perfect Woman นะ The Perfect Wife <laughs> โอเคงั้นวันนี้ไมรีนไปก่อนนะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะส่วนตัวชอบเกมนี้มากแล้วก็ อยากเห็นแบบตอนจบในตอนจบอีกทีนึงว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงต่อเหมือนกันนะโอเคงั้นวันนี้ไมรีนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย